เช้าวันแรกที่เชียงราย หลังจากไม่ได้มาเชียงรายกี่ปีละ
สอง
2 ปี นี่คือเช้าวันแรกที่เชียงรายนะครับ เมื่อคืนไม่นับ เราเป็นยังไง ไปดูกัน นี่นะ ก็อาจจะรกนิดนึงเพราะว่า ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยสักอย่างเดียว ก็มี 3 จอนะครับ จะใช้ 3 จอในการ stream แล้วก็บอกไอ้คอม 2 เครื่อง นะที่เห็นตัวนี้คืออะไรคือไฟฟ้าสำรอง ก็มีแต่ขนมอะไรเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวทำให้มีตู้อะไรตั้งโชว์ตรงนี้ด้วยครับ เพื่อที่จะตกแต่งให้สวยงาม แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย บนข้างหลังนี้จะเป็นโลโก้ เราจะทำโลโก้ แปะไว้ตรงนี้ โลโก้ใหม่เป็นแบบพลาสติกแบบดีๆเลยอะแปะไว้เป็นโลโก้เราแล้วมีไฟ RGB ส่องเรืองแสงแล้ว stream เป็นไง ใช่ไหม คุณหญิง นี่ครับมาร้านเนี้ยห้องมันไม่มีอะไรมากก็พอกว้างพอที่จะทำงาน พอที่จะทำ stream ในสิ่งที่เราชอบได้ทำงานที่เรารักได้ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปดู ดูที่ ไม่ นี่กี่โมงละ นี่กี่โมง นี่ 6:15เช้าวันแรกที่เชียงราย
6:15 อืม
บรรยากาศ 6:15ดูที่ บรรยากาศดีมาก พูดเสียงดังไม่ได้เขายังไม่ตื่นกัน แต่ส่วนมากก็ตื่นกันแล้วล่ะ ดูสิ บรรยากาศที่เราออกจากห้องมานะครับ ที่ผมเลือกมาที่นี่นะ ที่ผมเลือกมาที่นี่อย่างแรกคือบรรยากาศ ที่เชียงรายดีมาก และคิดดูดิครับ ผม stream เลิกตี 4ตี 5ใช่ไหม ทุก6 โมงเช้าผมต้องออกมา แล้วผมได้เจอกับบรรยากาศเนี่ยทุกวัน ผมคิดดูว่ามันจะมีความสุขขนาดไหน
มันดับอ่ะ
ไม่มันดับผมไม่ได้แล้ว
อ๋อ
คุณคิดดูดิ มันจะมีความสุขขนาดไหน แค่ประมาณนี้
แต่สวยจริงๆนะ
เดี๋ยวรอให้ อะไรมันอยู่ตัวนะ ตอนนี้กำลังก่อสร้างนี่พระอาทิตย์ก็จะขึ้นตรงนู้น เห็นไหม เห็นพระอาทิตย์ไหม นี่ ก็ไม่มีอะไรมากบรรยากาศชิลๆสำหรับคนชิลๆ ก็เนี่ยครับวันแรกที่เรากลับไปเชียงรายหลังจากที่ไม่ได้มา2
ไกล
ปี หลังจากที่เราเรียนจบ มหาลัยแม่ฟ้าหลวง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงไปหาอะไรกิน ไปร้านที่เขาเรียกว่าอะไร ร้านดั้งเดิมของเราที่เราเคยกินกันเมื่อตอนสมัยเป็นนักศึกษา นะ ไปไหม
ไป
แค่นี้ยังอ้วนไม่พออีกแล้ว ก็เนี่ยแหละครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ ดูภูเขาลูกนู้นนี่ ใหญ่มาก
อืม ดอยดอยลุพ่อบอก
เดี๋ยวเอาภาพอินเสิร์ตให้ดูนะครับไม่ต้องห่วง มีภาพอินเสิร์ตให้ป๊อก
เออเมฆโคตรสวยดูดิน้ำดูในกล้อง
นี่ลอง ออกไปข้างนอก คิดดูดิผมเลิกทำงานมาผมได้เจอบรรยากาศอย่างนี้ทุกวันอ่ะผมคิดว่าผมมีความสุขไหม ผมบอกกันเลยคือเขาเรียกว่าไงสภาวะแวดล้อมส่งผลต่อการทำงานของเรานะถ้าเราได้เจอบรรยากาศแบบนี้ น่าวิ่งไหม น่าออกกำลังกายมากนะดูมีคนออกกำลังกายด้วยเห็นปะ ในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ก็ดูดิ คือผมได้เจอบรรยากาศแบบนี้ทุกเช้า ผมโคตรมีความสุขเลย ยอด ได้สูดหายใจแบบเนี่ย
เออ สูดฝุ่นนะ
ฝุ่นเหรอ
<chuckles>
แล้วนี่ก็ปลูกข้าวด้วยนะ ใครสนใจที่นานี่ก็เขาไม่ขายนะครับ <laughs> ลองไปถามเขาละ ได้ยินเสียงไก่เสียงนก ดูบ้านเราไกลๆนะดูบ้านของธนพรนะ เห็นไหมใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
หลังเล็ก เล็กแต่อบอุ่นนะคะ
อ๋อ ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนนะ
นี่ ต้องไปเดิน
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหน
คลองชน
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหน
หัวฝายซอย6
หัวฝาย ไอ้อำเภอตำบลหัวฝาย
บ้านหัวฝาย
ตำบลอะไร
ตำบลรอบเวียง
อะไรนะ
ตำบล
ล้อเวียง
รอบเวียง
รอบเวียงล้อเรือ
อือฮึ
อำเภอเมือง
อืม ตัวรองดิจังหวัดเชียงราย
จังหวัดเชียงราย
เนี่ยรัวลิ้นรัวลิ้นไม่ได้
เรือลิ้นเรือลิ้นบะจ้าง
รอบเวียงเดี๋ยว
เรือลิ้นบะจ้าง ดูสิครับดูสิผมดีใจเลยว่ะ ไม่รู้นะไม่รู้
ฟ้าสวยสวยทุกวันเลยค่ะ
ว่าความชอบของเรามันต่างกันพวกคุณอาจจะ ไม่รู้ว่าคนดูอาจจะแบบตื่นมาชอบแบบชีวิตในเมืองหรือว่าอะไรก็ได้เรื่องนี้แต่ผมเคยไปฝึกงานที่ กรุงเทพมาแล้วผมรู้สึกว่าผมโคตรจะไม่ชอบที่มันต้องเร่งรีบเลย ผมเลย เลือกที่จะมาอยู่เชียงรายดีกว่า เราทำสิ่งที่เรารักได้เต็มที่แล้วก็ได้เจอสภาพแวดล้อมที่ดีแบบเนี้ย มาทำให้การทำงานเราได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยนะอันนี้เรื่องจริง ใช่ไหม
ใช่ค่ะเจอคนดีๆด้วย
หรือเปล่านะ <laughs> อย่าว่าเล่น ก็ประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ
กดสับตะไคร้
ให้ผมด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มมารันพวกคลิปเนี้ยอย่างเต็มตัวละ รันพร้อมกับคุณหญิงธนพรเนี่ย จะถ่ายคลิปเรื่อยๆ ให้ออกมาชมให้หายคิดถึงกันบ่อยๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ GoldenjetTV ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดบ้านภายในนี้ให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ บรรดาครอบครัวของ แฟนผมก็เขาอยู่ ยังไม่อยากรบกวน <laughs> ภายใน นี่เป็นวันแรกที่มาอยู่เนาะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมาก แต่ยังไม่ได้นอนนะ แต่ต้องนอนดูก่อน หิวข้าว ไปกินข้าวเถอะ
ปะ
ไป เจอกันครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วย รักทุกคนนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุนและทำให้มีห้องสตรีมเกมเป็นของตัวเอง ห้องนี้ <laughs> แล้วเจอกันครับทุกคน คลิปหน้า บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย